ในยุทธจักรแห่งหนึ่งได้เกิดการสู้รบระหว่างเผ่ามนุษย์และเผ่ายักษ์เพื่อแย่งชิงอาณาจักรมาเป็นเวลาหลายร้อยปีอย่างไม่หยุดหย่อน จนทำให้ทั้งสองเผ่าเสียกำลังและทรัพยากรกันไปอย่างมาก โดยกษัตริย์ของยักษ์ได้เสนอให้มีการปรองดองกัน โดยให้เผ่ามนุษย์ส่งผู้หญิงมาเพื่อเป็นพระชายาของกษัตริย์ยักษ์ และได้กำเนิดลูกครึ่งยักษ์มนุษย์คนแรก นามว่าชินคิม และนับตั้งแต่นั้น เผ่ามนุษย์กับเผ่ายักษ์ก็อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขมาโดยตลอด ทำไมข้าต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย ทำไมการเป็นองค์ชายของข้าถึงต้องมานั่ง เรียนบทเรียนอะไรพวกเนี้ย ทำไมข้าต้องมาทบทวนอะไรพวกนี้อยู่ทุกคืนเลยอะ ฮ่า น่าเบื่อชะมัด เสียงอะไรน่ะ ดังมาจากข้างนอก นั่นใครเนี่ยดึกดื่นป่านนี้แล้ว มนุษย์เหรอ ทำไมถึงช่าง งดงามเช่นนี้กันนะ นี่เจ้าเนี่ย ดึกดื่นป่านนี้ไปทำอะไรรอบๆตรงนั้นน่ะ นี่แม่นาง เจ้าเป็นใครกันน่ะ มาจากที่ใดกัน ดูเหมือนเจ้า จะไม่ใช่มนุษย์จากแคว้นนี้นะ เข้าใจที่ข้าถามหรือเปล่า ทำไมทำหน้างงแบบนั้นล่ะ เอาเป็นว่าข้างนอกมันหนาวน่ะ เจ้าเข้ามาข้างในก่อนสิ ขืนอยู่แบบนี้เดี๋ยวเจ้าได้แข็งตายกันพอดี มานั่งผิงไฟตรงนี้ก่อน เดี๋ยวข้าหาชุดหนาๆมาให้ใส่ อาจจะดูใหญ่ไปสำหรับเจ้านะ แต่ข้าน่ะก็มีเท่านี้แหละ แป๊บหนึ่งนะ นี่ชาอุ่นๆ เจ้าดื่มซะสิ เจ้าจะได้อุ่นขึ้น ไม่ต้องกลัวหรอก ข้าไม่ใส่ยาพิษหรอกนะ เมื่อครู่เจ้าก็เห็นว่าข้ารินชาเองกับมือ ข้าไม่ได้ใส่ลงไปเลยนะ นอกจากชาเนี่ย เจ้าดื่มได้เลย แล้วสรุปเจ้ามีนามว่าอะไรล่ะแม่นาง เป็นชื่อที่แปลกดีแฮะ การแต่งตัวเจ้าก็แปลก เหมือนไม่ใช่คนของแคว้นนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเหมือนจะมีคนมา เจ้าไปหลบข้างในก่อน ในห้องข้า อย่าส่งเสียงล่ะ นี่พวกเจ้าเนี่ย รู้ไหมว่าเวลานี้มารบกวนข้านะ ดึกดื่นป่านนี้แล้วมีธุระอะไร ผู้หญิงใส่ชุดแปลกๆเหรอ ข้าไม่เห็นหรอก นี่ทหารอย่างเจ้าเนี่ยรีบไปพักผ่อนได้แล้ว ไม่เป็นไร แม่นางผู้นั้นไปทำอะไรมันกันนะ ทำไมถึงได้โดนทหารยักษ์ไล่ล่าแบบนี้กันล่ะ นี่แม่นางออกมาได้แล้ว ปลอดภัยแล้วนะ นี่เจ้าน่ะไม่ต้องกลัวข้านะ ข้าเป็นลูกครึ่งยักษ์กับมนุษย์มีนามว่าชิน ข้าเป็นองค์ชายของที่นี่ เพราะฉะนั้นคืนนี้เจ้าไม่ต้องกลัวหรอก ไม่มีใครมายุ่งกับเจ้า หรือมารังควานเจ้าหรอก นั่น <laughs> นั่นเสียงท้องร้องของเจ้าเหรอ อย่างกับเสียงกลของยักษ์เนี่ย <laughs> ทำไมเจ้าต้องทำหน้าแบบนั้นล่ะ ข้าแค่แซวเจ้าเฉยๆนะ ข้ามีหมั่นโถกับซุปไก่ร้อนๆ เดี๋ยวข้าไปเอามาให้เจ้ากินนะ <laughs> เอ้านี่กินสิ <laughs> นี่ค่อยๆกินก็ได้ใจเย็นๆ ข้ารู้ว่าเจ้าหิว ทีนี้ล่ะกินโดยไม่ลังเลเลยนะ ไม่ตรวจดูยาพิษก่อนเหรอ เจ้านี่พิกลชะมัด ข้าหัวเราะทำไมน่ะหรอ ก็ที่เจ้ากินเนี่ยมันดูน่ารักดีนี่ไม่มีอะไรหรอก กินไปเถอะ กินเยอะๆเลย ข้าน่ะอิ่มแล้ว อิ่มแล้วใช่ไหม ทีนี้เจ้าพอจะเล่าให้ข้าฟังได้ไหมว่าเจ้ามาจากที่ใดกัน ฮะ อะไรนะ สยามเหรอ ข้าไม่เห็นเคยได้ยินชื่อที่นี่มาก่อนเลย มันเป็นยังไงเหรอเล่าให้ข้าฟังหน่อยสิ เอ๊ะ จริงเหรอ บ้านเมืองสิ่งก่อสร้าง อะไรต่างๆต่างจากที่นี่มากเลยเหรอ น่าสนใจดีนี่ แต่เจ้าไม่ชอบที่นั่นเหรอ ทำไมล่ะ เจ้ากำลังเจอกับปัญหาอยู่เหรอ แถมคนที่เจ้าแอบรัก ก็ไม่เคยใยดีกับเจ้าด้วย ไม่เคยพูดเพราะกับเจ้าเลยเหรอ เจ้าก็เลยขอพร ขอให้ตื่นมาแล้วหายไปจากโลกใบนี้ แล้วพอเจ้าตื่นก็มาอยู่ที่อาณาจักรยักษ์ของข้า เราก็โดนเจ้าทหารยักษ์พวกนั้นมันไล่ล่าเอานะ อย่างนี้นี่เองเจ้าก็เลยวิ่งหนีมาทางนี้สินะ ข้าเข้าใจละ แม่นาง ทำไมชีวิตเจ้าถึงน่าสงสารเช่นนี้กันนะ ไม่เป็นไรนะ สิ่งที่เจ้ากำลังเจออยู่น่ะ มันเป็นปัญหาก็จริง แต่ว่า เดี๋ยวเจ้าก็จะผ่านมันไปได้ แค่เจ้าต้องพักผ่อนเยอะๆ อย่าคิดมาก ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละอย่าง ข้าเชื่อว่าทุกปัญหาต้องมีทางออกเสมอ เชื่อข้า อีกอย่าง การที่เจ้ามาอยู่ที่เนี่ย เจ้าสบายใจได้เลย ข้าน่ะ เป็นใหญ่เป็นโตที่นี่เลยนะ ข้าจะดูแลเจ้าเอง ว่าแต่แม่นาง เจ้าบอกว่า คนที่เจ้ารักเนี่ยไม่เคยพูดเพราะกับเจ้าเลยอย่างนั้นใช่ไหม แล้วที่ที่เจ้าจากมาเวลาพูดเพราะก็พูดกันยังไงล่ะ หางเสียงเหรอ พูดแบบมีหางเสียง เสียงมันจะไปมีหางได้ยังไงกัน เจ้านี่พิลึกชะมัด ฮะ ไม่ใช่แบบนั้นเหรอ หมายถึงต้องลงท้ายประโยคด้วยคำว่า ครับ หรือคะเหรอ ถ้าเป็นคนรักเจ้าก็อยากได้ยินคำว่าคะสินะ งั้นลองให้ข้าพูดดูไหม ข้าอยากลองพูดดูนะ เอาละนะ นี่แม่นาง เจ้าเนี่ย ทานอะไรมาหรือยังคะ หิวข้าวไหมคะ แบบนี้พอได้ไหมนะ เจ้าดื่มชาร้อนเยอะไปหรือเปล่า ทำไมเจ้าหน้าแดงอย่างนั้นล่ะ หืม อ๋อ ชามันร้อนไปเหรอ ไม่ใช่ว่าเจ้าเขินข้าเหรอ <laughs> ข้าล้อเล่น อะไรนะ ที่ที่เจ้าจากมามีแต่มนุษย์ทั้งนั้นเลยเหรอ ไม่เคยเจอยักษ์แบบข้ามาก่อนเลยด้วย แล้ว เจ้าไม่กลัวข้าบ้างเหรอ ข้าดูไม่เหมือนยักษ์ทั่วไปเหรอ รอยยักษ์ทั่วไปมันเป็นแบบไหนล่ะ ตัวใหญ่ๆ มีเขี้ยว มีหน้าตาที่น่ากลัวเหรอ แล้วข้าน่ากลัวหรือเปล่าล่ะ <laughs> อยากลองจับเขาข้าอย่างนั้นเหรอ นี่แม่นาง ข้าว่ามันจะเยอะเกินไปหน่อยนะ ทำหน้าแบบนั้นหมายความว่าไง ทำไมเจ้าต้องทำหน้าอ้อนข้าแบบนั้นด้วย ก็ได้ ข้ายอมให้เจ้าจับก็ได้ แต่แค่แป๊บเดียวนะ เอ้ยข้าเสียวใจเย็นสิ นี่เจ้าค่อยๆจับเขาข้าจะได้ไหม พอเลยพอเลย นี่เจ้าหัวเราะข้าอย่างนั้นเหรอ ตอนข้าโดนจับเขาข้าทำหน้าเหมือนแมวเหรอ ข้าไม่ทำหน้าเหมือนแมวตอนไหนกัน ข้าจะเป็นยักษ์ที่น่าเกรงขามขนาดนี้นะ ข้าไม่ได้เหมือนแมวซะหน่อย นี่ข้าพูดจริงนะ ข้าน่ะเป็นองค์ชายของที่นี่เลยนะ เพราะฉะนั้นที่นี่มีแต่คนเชื่อฟังข้า และข้าก็ปกป้องเจ้าได้ด้วยนะ แม่นาง ตอนนี้ก็ดึกมากแล้ว ข้าว่าเจ้าไปพักผ่อนก่อนดีกว่า เจ้าไปนอนที่ห้องข้าได้เลย ส่วนข้าจะนอนที่โถงตรงนี้ล่ะ เจ้านอนไม่หลับเหรอ มาตรงนี้สิ มองออกไปข้างนอกหน้าต่าง วันนี้ดาวสวยมากเลยนะ ลองมองดูสิ เผื่อเจ้าจะสบายใจขึ้น เจ้าเห็นดาวสามดวงที่อยู่ตรงนั้นไหม ที่มันติดกันน่ะ ตรงนั้นน่ะเรียกว่ากลุ่มดาวในพาน กลุ่มดาวในพานน่ะเป็นกลุ่มดาวที่มีดาวฤกษ์สว่างเป็นสมาชิกอยู่มากเลยนะ ส่วนนั่นดาวที่เรียงกันเป็นรูปสามเหลี่ยมเรียกว่ากลุ่มดาวมังกร เพราะว่าลักษณะการเรียงของดาวเป็นรูปสามเหลี่ยมคล้ายใบหน้าของมังกรน่ะ แล้วก็นั่น ดาวที่สว่างจ้าสองดวงอยู่ใกล้กันตรงนั้นน่ะเรียกว่ากลุ่มดาวคนคู่ สวยใช่ไหมล่ะ ข้าน่ะชอบกลุ่มดาวพวกนี้มากเลยนะ สวยมากๆเลย ข้าน่ะศึกษามันตั้งแต่ข้ายังเด็ก สมัยข้าเด็กข้ามักจะโดนท่านพ่อบังคับให้เรียนศิลปะการต่อสู้แล้วก็การบริหารบ้านเมืองอยู่เป็นประจำนะมันทำให้ข้าเครียดจนนอนไม่หลับเลยเนี่ย แต่ข้าก็ได้กลุ่มดาวพวกนี้ช่วยไว้ตลอดเลย เวลาที่ข้านอนไม่หลับ ข้ามักจะมองกลุ่มดาวสวยๆพวกนี้ จนทำให้สมองของข้าปลอดโปร่งและข้าก็จะนอนหลับ นี่ ข้าให้เจ้ามองดาวไม่ใช่มองหน้าข้านะ <laughs> หน้าข้ามันมีอะไรติดอยู่หรือไงเนี่ย เจ้านี่ แล้วเจ้ารู้สึกดีขึ้นหรือยังล่ะ ฮะ อยากให้ข้ากล่อมเจ้านอนเหรอ นี่แม่นาง ข้าไม่ถึงองค์ชายเลยนะ องค์ชายอย่างข้านะจะไปกล่อมมนุษย์อย่างเจ้านอนเนี่ยนะ ไม่มีทางหรอก ทำหน้าอ้อนอีกแล้ว ก็ได้ก็ได้ แค่5 นาทีนะ ข้าจะกล่อมเจ้านอนอ่ะ นี่แม่นาง มานอนตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวข้ากล่อมเจ้าอยู่ข้างๆตรงนี้ล่ะ เวลากล่อมแม่นางข้าควรใช้ภาษาแบบไหนกัน ควรจะพูดเพราะแบบที่แม่นางเคยบอกหรือเปล่า ไอ้พวกครับหรือคะนะ ลองดูก็ได้ นี่แม่นาง หลับได้แล้วนะคะ นอนได้แล้ว ข้าอยู่ที่นี่แล้วนะ ข้าอยู่ข้างๆเจ้าแบบนี้น่ะ จะไม่มีใครมาทำอะไรเจ้าได้แล้วนะ ไม่ว่าเจ้าจะเจอปัญหาอะไรมาน่ะ ไม่ว่ามันจะแย่สักแค่ไหน ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยนะเมื่อเจ้าตื่นมา เพราะฉะนั้นนอนได้แล้วนะ ฝันดีนะคะแม่นาง อย่าให้ข้าคอยพูดอยู่ข้างหูเจ้าแบบนี้ตลอดเลยเหรอ เจ้านี่โลภมากชะมัด <laughs> ข้าจะอยู่ตรงนี้แหละ ข้าไม่ไปไหนหรอก เจ้าหลับได้เลย โอเคไหม เวลาแม่นางหลับ น่ารักชะมัดเลยอะ <laughs> ทำเอาข้าอยากจุ่มพิษที่หน้าผากของแม่นางจัง คงไม่ตื่นหรอกมั้ง ขอหน่อยแล้วกัน <laughs> ช่างงดงามซะจริง นี่แม่นางรู้อะไรไหม สิ่งที่เจ้ากำลังเจออยู่ตอนนี้น่ะ ข้าไม่รู้หรอกว่ามันเลวร้ายแค่ไหน แต่ขอให้เจ้ารู้ไว้ว่า ในเมื่อเจ้ามาอยู่กับข้าแล้วอะ ข้าจะดูแลเจ้าเป็นอย่างดี ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้ากลับไปสู่โลกเดิมของเจ้าหรอกนะ เจ้าจะต้องติดอยู่กับข้าในนี้ ไปอีกนาน ที่นี่นะข้าจะปกป้องเจ้าเอง จะไม่มีใครมาทำร้ายเจ้าได้ ไม่ต้องห่วง ข้าชักง่วงซะแล้วสิ ขอข้าหลับตรงนี้ข้างๆเจ้านะ